สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ T-SUIT ที่สุดของเรื่องรีวิวกับผมออฟพิธีกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้เราอยู่กับรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda ครับ นั่นคือ Honda City ตัว e:HEV นะครับ หรือตัว Hybrid ล่าสุดของเขานั่นเองนะครับ อันนี้เรียกว่าสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาเลย และเราก็จะมาขับให้คุณผู้ชมดูเป็นคันแรกกันนะครับ และเรารีวิวทุกซอกทุกมุมที่สุดของเรื่องรีวิวจริงๆนะครับ ถามว่า 2 คันนี้ครับจุดที่แตกต่างกันคุณผู้ชมคงเห็นในสื่อหลายๆรูปอยู่แล้วว่า สีภายนอกครับคือจุดที่เด่นที่สุดของตัว City Hybrid รุ่นนี้ผมขออนุญาตเรียกว่า City Hybrid นะครับ Honda เขาจะเรียกว่า e:HEV นะชื่อมันจะยาวนิดนึงนะ ตัวนี้ครับสีจะมีสีใหม่ ชื่อสีว่า Obsidian นะครับน้ำเงิน Obsidian สีนี้เป็นสีมุกนะครับต้องเพิ่มเงิน 6,000 บาท ถามว่าเอ๊ะดูในรูปดูในโฆษณาเนี่ยสีมันเหมือนเป็นสีม่วงๆเนาะบางทีดูแบบโอ้โหมันดูจี๊ดปิ๊ดป้าจังเลย มาดูคันจริงครับ มันเรียกว่าสวยนะ มันน้ำเงินแบบกำลังดีอ่ะมันเป็นน้ำเงิน2บุคลิกนะถ้าอยู่กลางแดดสีมันจะดูแบบโทนจัดจ้านนิดนึงแต่ถ้าอยู่ในร่มครับสีสวยงามเลย อาจจะเหมือน iPhone 12 เนาะที่คนแซวว่าเหมือนเก้าอี้พลาสติก จริงๆมันสวยนะ ของจริงดูดีกว่าในรูปที่คิดไว้ จุดที่แตกต่างกันระหว่าง 2 คันนี้ครับมีอะไรบ้าง คุณผู้ชมดูจากภายนอก สังเกตเห็นออกไหมครับ เป็นผมผมยังดูไม่ออกเลย เรียกว่าคันนี้ครับ คือรุ่น 1.0 Turbo RS นะครับเป็นอดีตตัวท็อปนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวใหม่นะครับ ที่เขาทำขึ้นมาคือตัวไฮบริดนะ เรียกว่าข้างนอกเนี้ยแทบจะเหมือนกันทุกประการเลย สิ่งที่ต่างกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับ และนี่ครับ ถ้าเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมคนสายตาสั้นอาจจะไม่เห็นนะโลโก้ Honda ครับจะมีนี่เห็นไหม background พื้นหลังเรืองแสงสีน้ำเงินแบบนี้ก็ดูสวยทีเดียวนะ ดูเผินๆเหมือนจะเป็นไฟข้างในนะ จริงๆไม่มีไฟนะ เป็นแค่สีน้ำเงินเฉยๆ แต่ถ้ารุ่น RS ปกตินะครับ มันก็จะไม่มีการเรืองแสงสีฟ้านะ ก็เป็นโลโก้ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ กุญแจนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะ เห็นว่ารุ่นปกติจะมี 3 ปุ่มนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มี 4 ปุ่ม มีอะไรเพิ่มขึ้นมานั่นคือนี่ครับ Engine Start หมายความว่าเราสามารถ start เครื่องยนต์ได้โดยที่เรายืนอยู่ข้างนอกนะครับ เวลารถจอดกลางแดดกลางแจ้งเงี้ย ก็กดเปิดนะครับ start เครื่องยนต์เพื่อให้แอร์มันทำงานก่อนได้ นี่ครับคือจุดที่ชัดที่สุดจากภายนอกนะครับ ถ้าเราสังเกตการเวลาขับตามได้เห็น e:HEV นี่คือ City Hybrid อุปกรณ์แตกต่างกันอย่างไรเนี่ยอยู่ท้ายแล้วเราเปิดท้ายรถให้ดูนะครับ ท้ายรถเหมือนกันนะครับ สิ่งที่หายไปไม่ได้แปลว่ามีเพิ่มมาอย่างเดียวนะ มีบางอย่างหายไปด้วยคุณผู้ชม นี่ครับ ยางอะไหล่หายไปครับให้มันเป็นชุดป่ายางแทนเนาะไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นแบบว่าพื้นที่เก็บแบตเตอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเบาะหลังของคันนี้ครับพับไม่ได้นะไม่เหมือนตัว 1.0 ลิตร turbo คันนั้นเบาะหลังพับได้นะครับ และจุดที่แตกต่างกันมากที่สุดครับคือขุมพลังใต้ฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับมันจะเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเครื่องเองเนี่ยพละกำลัง 98 แรงม้านะครับแรงบิด 127 นิวตันเมตรแรงม้าน้อยกว่าเครื่อง 1.0 ลิตร turbo ด้วยซ้ำไปนะแต่มีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวครับอยู่ที่ล้อด้านหน้านะให้กำลังรวมกันอยู่ที่ 109 แรงม้าและแรงบิด 253 นิวตันเมตร Honda เคลมว่าอัตราเร่ง0 ถึง 100 คันนี้อยู่ที่ 9.4 วินาทีแต่ Honda ไม่ยอมบอกนะครับว่าแรงม้าแรงบิดรวมกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้พละกำลังเท่าไหร่นะก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมไม่บอกผมไปลองหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่มาเลเซียซึ่งมีขาย City Hybrid เหมือนกันเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกเหมือนกันนะครับผมเข้าใจว่า Honda อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องพละกำลังหรืออัตราเร่งนะเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าทดลองขับและเป็นอย่างไรนะมาดูคันนี้ครับคันนี้คือเครื่อง City รุ่นธรรมดา และคันนี้คือ City รุ่นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ไฮบริดนะ โอ้เอ๊ะ หาไม่ค่อยเก่งหาไม่เจอนะฮะนี่ครับคือเครื่อง 1 ลิตรธรรมดานะ คันนี้ครับก็เป็นเครื่อง 1 ลิตร turbo intercooler นะครับให้พละกำลัง 122 แรงม้านะครับอันนี้คือให้เห็นว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือตัวขุมพลังนะแล้วก็พูดถึงภายในนะครับจุดที่แตกต่างกันระหว่าง City Hybrid คันนี้กับ City RS 1.0 Turbo เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมองด้วยตาอาจจะไม่รู้เนาะเพราะว่าภายในสีดำตกแต่งเหมือนกันนะเบาะเองก็นั่งกระชับสบายเหมือนกันเบาะหนังสังเคราะห์สลับหนังกลับเดินด้ายสีแดงนะพวงมาลัยทรงพวงมาลัยเรียกว่าเกือบจะเหมือนกันเลยแอร์ก็คือหนาวยังไงขั้วโลกยังไงยังขั้วโลกเหมือนเดิมนะครับ25 องศาเรียกว่าหนาวเลยนะผ่านผมนั่งข้างหน้าแล้วรถคันนี้ไม่มีฟิล์มนะครับผมสิ่งที่ต่างกันเนี้ยอาจจะมีเพียงไม่กี่จุด จุดแรกคือตัวหน้าปัดครับมันจะมีหน้าปัดดิจิตอลขนาด 7 นิ้วเนี่ยให้มาด้วยนะครับรวมถึงเบรกมือไฟฟ้าครับไม่ว่าจะเป็น ตัว parking brake หรือ brake hold ก็ตามซึ่งดีมากเลยนะรถใน segment นี้นะครับไม่มีใครให้มาเลยสำหรับ auto brake hold สำคัญที่สุดครับคือระบบความปลอดภัยที่ Honda อัปเกรดมาให้คันนี้อย่างจัดเต็ม Honda Sensing ครับเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ Honda เนี่ยงกมากเก็บไว้ในตู้เซฟเลยนะเรียกว่ากว่าจะให้รถคันนึงเนี่ยให้ยากมากแต่ให้มาแล้วครับเรียกว่าไม่น้อยหน้ารุ่นพี่อย่าง Civic HRV หรือ Accord เลยด้วยซ้ำไปนะครับ คันนี้ให้มาเนี่ยเรียกว่าจะมีทั้งระบบ เบรกนะครับเวลาเราขับไปใกล้คันหน้าเนี่ยมันก็จะเตือนการชนแล้วก็เสริมแรงเบรกให้อัตโนมัตินะครับหรือว่าช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนแล้วก็ดึงพวงมาลัยกลับนะครับกรณีที่รถเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะออกนอกเลนโดยจับจากเส้นจราจรนะครับจะมีกล้องข้างหน้าอยู่ตัวหนึ่ง รวมถึง Adaptive Cruise Control ครับ อันนี้ดีงามพระราม 8 มากนะ คือมันไม่มีคันไหนใน segment นี้ให้มาเลยนะครับ แต่ Adaptive Cruise Control คันนี้เสียดายที่ว่ามันไม่มีเรดาร์นะ คือคันนี้มันทำงานโดยอาศัยกล้องเพียงอย่างเดียวในการจับรถคันข้างหน้านะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนขับในช่วงกลางคืน หรือว่าช่วงที่มีแสงน้อยเนี่ย กล้องอย่างเดียวมันจะทำงานได้เพียงพอหรือเปล่าและนี่คือพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังครับ บอกว่าคุณงามความดีของ City ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ผมสูง 180 นะครับ เบาะข้างหน้านี้ปรับในตำแหน่งที่ผมขับได้สบายตามปกติเนาะยืดแข้งยืดขาเต็มที่เลย ดูสิครับ โอ้โห เรียกว่ามันเหลือเยอะมากๆ หายห่วงเลยพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลัง พื้นที่ศีรษะครับก็เหลือประมาณสัก 3 นิ้วเนาะ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็นั่งสบายๆนะครับ ภายในของตัวนี้เป็นสีดำเหมือน RS เลย สิ่งที่เห็นครับ จุดที่แตกต่างกันชัดๆเลย อีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้ 2 ช่องแบบนี้นะครับผม ตอนแรกเนี้ยดูในรูปมันก็ดูแบบไม่ค่อยดีเนาะ ดูแบบเอ๊ะเหมือนแอร์ปอพหรือเปล่านะ แต่พอมาดูคันจริงครับเฮ้ยใช้ได้ว่ะ วัสดุอุปกรณ์ลมแอร์ที่ออกมาเปิดปิดได้ ผมว่าใช้ได้ ช่องชาร์จมีมาให้เหมือนเดิมครับ power outlet 2 ช่องเนาะ แต่ว่าเป็นเหมือนช่องจุดบุหรี่นะครับ ต้องหาตัวอะแดปเตอร์แปลงอีกทีหนึ่ง ส่วนเบาะทางด้านหลังครับ ทางฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีช่องระบายอากาศนิดหนึ่งนะครับสำหรับระบายอากาศให้มันดูดพัดลมเนี่ยเข้าไปที่แบตเตอรี่ไฮบริดจะมีแค่ฝั่งเดียวนะ และนี่คือจุดที่แตกต่างกันครับของตัว City RS 1.0 Turbo กับตัว City Hybrid ตัวนี้นะครับผม ส่วนการขับขี่จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป test อะไรต่างๆนานาเนี่ย เนื่องจากว่าผมจะลอง test อัตราประหยัดน้ำมันให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนเลยให้เต็มถังกันก่อนนะครับ ขับจากโชว์รูมเลย จริงแล้วสไตล์การขับคันนี้มันก็เหมือนซิตี้ปกติเลยนะ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลย คือใครที่ขับรถเล็กคุ้นชินอยู่แล้ว ขับคันนี้สบายมาก เอา 91 เต็มถังนะครับ เอาแค่ตัดอย่างเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ test อัตราประหยัดน้ำมันกันนะครับ ดูว่าเนี่ย คันนี้มันกินน้ำมันเป็นยังไงกันนะครับ คือน้ำมันคันนี้มันเติมได้ถึง E20 นะ เติม E85 ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราเติมเป็นแก๊สโซฮอล์91 เพราะว่าน้ำมันในถังที่ศูนย์เขาเติมมาเขาเติมเป็นโซฮอล์91 มานะ แล้วตอนนี้เราก็มาเติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมดูที่หน้าปัดนะครับ นี่รถวิ่งมา 20 กิโลนะ เรียกว่าใหม่ๆนะครับ ลงจากเทรลเลอร์มาเนี่ย เรามาขับเป็นคนแรกให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลย พอเราเติมเต็มถังปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไป test นะครับ อัตราเร่งสักนิดสักหน่อย แล้วเราก็จะลองทำระยะดูนะครับ ได้ดูว่ามันจะกินน้ำมันกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราไปดูกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะ test นะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 กันนะ ให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ มีประมาณครึ่งหนึ่งนะ ไฟไม่ได้หมดนะครับผม เพราะว่าถ้าหมดปุ๊บอาจจะมีผลต่ออัตราเร่งได้นะ อันนี้ก็คือให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ อุณหภูมิภายนอก 30 องศานะ รถคันนี้ไม่ติดฟิล์มนะครับ เราเปิดแอร์เนี่ย 25 องศานะ พัดลมประมาณ 2-3 ขีดนะ จาก 7 ขีดนะครับถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 โอ้30 60 70 80 100 9 วินาทีไปปลาย 10 วินาทีนะครับ ประมาณ 10 วินาที ก็คงไม่ได้เร็วกว่านี้หรอกนะ เท่าที่เราลองดูนะครับ เมื่อกี้เราลองโหมดที่เป็น Econ นะ เราลองไปรอบหนึ่งด้วยนะครับ อัตราเร่งก็แถวๆนี้ ถ้าอยู่โหมด Econ เนี้ยเขาเรียกว่าโหมดแบบว่าประหยัดน้ำมันเนาะหรือบางคนเรียกว่าโหมดใบกัญชานะครับผมลักษณะใบมันเหมือนใบกัญชานะ มันก็จะช้ากว่าประมาณครึ่งวิ เพราะว่าอัตราเร่งเนี้ยมันแหลกนิดนึงนะ มันจะช้าตอบสนองช้านิดนึงนะเพื่ออัตราประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองอัตราเร่ง 80 ถึง 120 ให้ดูกันนะ พร้อมแล้ว 1 2 3 แหลกๆนิดหนึ่งฮะ 100 10 20 8.30 วินาทีประมาณ 8 วินาทีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอัตราเร่งเหมือน City เครื่อง 1,000 เทอร์โบธรรมดาเลยอ่ะนี่ก็พอให้เห็นเนาะอัตราเร่งคร่าวๆ ก็เป็นประมาณแบบนี้0ถึง110 วิ 80 120 นะครับ ก็ประมาณแถวๆ 8 วินาทีนะครับ 8 8 ครึ่งประมาณแถวๆนี้เนาะแต่อัตราเร่งเท่านี้ผมว่าเพียงพอแล้วนะสำหรับ city car แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดดูว่ารถมันไซส์แบบนี้ แต่ว่าอัตราเร่งเนี้ยมันเท่า Civic ที่เครื่อง 1,800 เลยอ่ะ นะครับ แต่นี่มันแบบมันแค่เครื่อง 1,500 ไฮบริดนะ ตอนนี้เราก็ขับมาแล้วประมาณสัก กี่กิโลอะสัก 30-40 กิโลนะ เดี๋ยวเราจะมาขับสัก100กิโลกัน และดูว่าอัตราประหยัดน้ำมันมันจะเป็นยังไง เมื่อกี้เราผ่านจุดรถติดมาแล้วนิดนึงนะฮะ ตรงถนนลาดกระบังแถวๆนั้น กว่าเราจะเข้าสนามบินได้ก็ใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะ ติดอยู่สักพักหนึ่ง ไฟแดงนี่เรียกว่านาน 8 โลกเลยนะ ลองโค้งสักหน่อย โค้งเมื่อสักครู่ครับจากสุวรรณภูมิเนี่ยมามอเตอร์เวย์ขาออกเนี่ย เราลองเข้าโค้งประมาณสัก 65 เนี่ย ก็ยังโอเคนะ ถือว่าช่วงล่างมั่นใจได้นะครับ ตามมาตรฐานของตัว City ปกติ จริงๆแล้วน้ำหนักมันไม่ได้ต่างกันนะ ต่อให้คันนี้เป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดก็ตามเนี่ย น้ำหนักมันเยอะกว่าตัวท็อปที่เป็น RS เครื่อง 1,000 เทอร์โบธรรมดาเนี่ย เพียงแค่ 62 กิโลกรัมเท่านั้นเอง เรียกว่าไม่ได้เยอะเหมือนคนนั่งคนหนึ่งอะช่วงล่างอะไรทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันใกล้เคียงกันอะไม่ได้มีความแตกต่างกันนะ City ในช่วงล่างดีอยู่แล้ว การเข้าโค้งทุกอย่างโอเค คันนี้ก็ยังคงรักษาคุณงามความดีแบบเดิมไว้ได้ครบถ้วนทุกประการเลย และอย่างที่บอกไปนะครับ คันนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control หมายความว่ามันจะมีการปรับความเร็วเนี่ยตามคันหน้านะครับกรณีที่สมมติเราปรับ Cruise Control 110 ใช่ไหมแต่คันหน้าขับอยู่ 90 มันก็จะชะลอเหลือ 90 ให้นะ แต่ถ้าคันหน้าเนี้ยมันเร่งออกไปนะเป็น 110 รถมันก็จะเร่งให้เป็น 110 ได้เหมือนเดิม แต่การทำงานของคันนี้มันทำงานอาศัยกล้องเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มีเรดาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยพูดว่า adaptive แต่ไม่ใช่ radar cruise control นะ คือมันไม่มีเรดาร์อยู่ทางด้านหน้าในการจับระยะตัวรถนะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าประสิทธิภาพการทำงานมันจะสู้ Cruise Control ที่มีเรดาร์ได้หรือเปล่า แต่เท่าที่ลองใช้ดูก็โอเคนะ แต่ตอนกลางคืนหรือแสงน้อยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าการทำงานของกล้องเนี่ยมันจะทำงานได้เทียบเท่ากับการมีเรดาร์เป็นตัวช่วยเสริมหรือเปล่า เนื่องจากคันนี้นะครับมอเตอร์เนี้ยก็มีกำลังค่อนข้างสูงนะ ถ้าเราลองดูนะครับจากหน้าจอตอนนี้เราขับอยู่ 87 88 โหมดการวิ่งเนี้ยมันก็ขึ้นคำว่า EV ก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับ แต่คันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มีโหมด EV ให้เลือกนะ หมายความว่าต้องปล่อยตามอำเภอใจมันนะ แต่สายศิลปินนิดนึง มันตัดสินใจเองว่ามันจะเป็น EV จะวิ่งด้วยเครื่องมาช่วยหรือจะยังไง ขึ้นอยู่กับตัวรถเป็นคนตัดสินใจเราไม่สามารถเลือกโหมดการขับขี่เป็น EV หรือเป็นไฮบริดหรือโหมดสปอร์ตแบบนี้ไม่มีให้เลือกนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ติดมาแล้วขับความเร็วเท่าเดิมนะเพราะว่าแบตเตอรี่นี้มันเหลือ 3 ขีด แบตเตอรี่เหลือ 3 ขีดปุ๊บเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาเพื่อช่วยการทำงานทันทีเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลักการเดียวกับรถยนต์ไฮบริดทั่วๆไปนะ อย่างเช่นที่อยู่ใน Accord หรือว่าที่อยู่ใน Toyota อย่างเงี้ย Prius Camry อะไรเงี้ยก็เป็นหลักการประมาณนี้คือถ้าแบตมันตกลงถึงจุดหนึ่งนะครับเครื่องยนต์ก็ติดขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยชาร์จไฟเข้าในแบตเตอรี่ให้เองโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็กลับมาเติมน้ำมันนะครับที่ปั๊มเดิม เดี๋ยวไปดูอัตราการกินน้ำมันจะเป็นอย่างไรนะ อันนี้นะครับเราขับรถไป 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับความเร็วเฉลี่ยเนี่ยเราใช้อยู่ 58 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ผสมผสมกันนะทางช่วงรถติดกับรถไม่ติดด้วยนะ โดยที่เราขับระยะทางไปนี่ 101.8 กิโลเมตรนะครับ 101.8 กิโลเมตร ซึ่งจอมันบอกว่ามันใช้อัตราประหยัดน้ำมันตอนนี้ อยู่ที่ 23.4 กิโลเมตรต่อลิตร เรามาเติมหัวจ่ายเดิมนะครับ เอา 91 เต็มถังนะครับ เอาแค่ตัดอย่างเดียว มาลองมาดูตัวเลขของหัวจ่ายครับ ว่าน้ำมันมันจะเติมไปเท่าไหร่นะ เท่านี้เลยครับ 4.692 ลิตร 4. เมื่อกี้กดไปหน่อยนึง อะไรนะครับ เผลอกดไปนิดนึง เราลองมาคำนวณกันครับว่าอัตราเปลี่ยนมันเป็นยังไงเนาะ มันวิ่งไป 101.8 นะครับกิโลเมตร หารกับน้ำมันใช้ไป 4.692 ลิตรนะครับ สรุปครับอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 21.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะ จอบอก 23.3 แต่ว่า เรานี่เติมน้ำมันโซฮอล91 นะ ถ้าเราเติม E20 หรือโซฮอล95 มันก็อาจจะให้ผลที่แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ถามว่ามันประหยัดกว่า 1 ลิตร turbo ไหมอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับรีวิว Honda City e:HEV Hybrid คันนี้นะครับถามว่าราคาค่าตัวมันที่แพงขึ้นกว่าตัว City RS 1.0 Turbo 100,000 บาทเนี่ยมันจะคุ้มค่าสำหรับคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับสิ่งที่เพิ่มมาไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริดต่างๆนานานะครับเรียกว่าไฮบริดเต็มรูปแบบเลยนะ แล้วก็ระบบ Honda Sensing ที่ให้มาจัดแน่นจัดเต็มนะครับเรียกว่ารุ่นพี่เนี่ยคอเลยทีเดียวเนี่ยมันจะเป็นคันที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่าผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปทดลองขับดูใกล้บ้านนะครับดูว่าคันนี้จริงๆมันเป็นรถไฮบริดที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะ คุณจะชื่นชอบหรือเปล่านะครับคนที่รักโลกคนที่ชื่นชอบความปลอดภัยแบบนี้นะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าโอ้โหถ้ารัฐบาลนะมีโครงการรถคันเก่าและคันใหม่และต้องใช้กับรถประเภท Plug-in Hybrid Hybrid หรือรถไฟฟ้าเนี่ยคันนี้จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจคันเดียวเลยเพราะมันเป็นคันที่ถูกที่สุดในประเทศไทยครับคุณผู้ชม และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Tsuit นะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันต่อไปในคราวหน้าสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ